กระบะเข้ามาใหม่ ปีใหม่ไมล์น้อยเลยค่ะคุณพี่ขาคันนี้เลย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์ออโต้ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์วิ่งอยู่แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะคะ ราคาก็คุ้มคุ้มนะคะคุณพี่ค่ะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ยังว่างอยู่ยังไม่ติดจองนะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ แล้ววันนี้กางเต็นท์มาอัปเดตคุณพี่รถกระบะสี่ประตูปีใหม่ไมล์น้อยนะคะคุณพี่แล้วก็สภาพรถโคตรสวยเลยนะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง นะ คันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้น ราคาโคตรดีหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ยังว่างอยู่นะคะคุณพี่โหพี่รถโคตรสวยเลย ใครที่กำลังตามหารถกระบะสี่ประตูสีดำอยู่คุณพี่รีบมาจัดได้เลยคันนี้เทียบเท่าป้ายแดงราคาหายไปเกินครึ่งเลยนะคะ คุณพี่มาเดี๋ยวพามาดูรอบๆคันเลยคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีมาให้ไฟเลี้ยวสวยๆนะกระจังด้านหน้าโครเมียมเขียวความป้ายกรุงเทพมหานครนะคะสีสม่ำเสมอเท่ากันไม่มีการทำสีมาคุณพี่นี่คือสภาพรถแรกเข้าของเราเลยนะรถสวยมากนะคะเต้นชอบมากเลยลายล้อแม็กดีไซน์นี้นะคะคุณพี่นี่แม็กเดิมแท้ขอบแม็กไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ตัวยางได้เป็น Bridgestone นะยางปียี่สิบสองแล้วสั่งเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะคุณพี่ตัวโช้คด้านในจุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะคะใต้ท้องรถตรงนี้พ่นเคลือบกันสนิมให้นะคะ คุณพี่ขาจากโรงงานเลยรถใช้งานแค่ประมาณสามปีเองนะคะสภาพรถยังสวยรับประกันโครงสร้างรถนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมาแน่นอนนะคะของเดิมหมดเลยหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวคิ้วกันสาดทั้งสี่บานมีมาให้นะคะที่เปิดประตูมีตัวเบ้ามือจับกันรอยที่เป็นโครเมียมแบบนี้ด้วยนะคะสภาพเดิมเลยคุณพี่ มาจะได้ดูในส่วนของโครงสร้างนะคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูด้านซ้ายนะคะข้างหน้าค่ะพี่คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขบานพับประตูอันเดิมนะคะตัวสีไม่มีการทำมาเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันเลยค่ะฝั่งประตูทางด้านซ้ายเหมือนกันนะคะข้างหลังนี่คุณพี่เห็นไหมหัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยคุณพี่สภาพสวยเวอร์นะคะน่าโดนไหมล่ะคันนี้ฟรีดาวตกผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นสามพัน นะคะคุณพี่คุ้มมากๆเลยฟรีดาวได้รายได้ สองหมื่น กว่าบาทก็จัดได้แล้วนะคะคุณพี่นี่ให้ดูเห็นไหมคะ ฝั่งด้านในคุณพี่ดูจากผิวสีของตัวรถจากด้านในนะไม่มีรอยทำสีเลยนะนี่ รู้ว่ากล้า confirm เลยที่บอกว่ารับประกันเครื่องโครงสร้างตัวเจอนะกางเต็นท์รับซื้อคืนเงินเต็มจำนวนด้วยนะคะดูตัวยางอะไหล่นะคะยังไม่เคยแตะพื้นดินเลยนะคุณพี่เส้นยางยังอยู่ครบนะคะนี่ใต้ท้องรถนะคะไม่มีการดัดแปลงหรือเสริมแหนบอะไรมานะคะคุณพี่เดิมๆเลยนะคะคุณพี่ฝั่งทางด้านนี้คุณพี่เห็นกับแสงของตัวรถไหมตรงนี้ รอยบุบไม่มีเลยสภาพโคตรสวย ไฟด้านท้ายตัวนี้นะคะ ได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นกรอบเหลี่ยมๆแบบนี้หล่อมากๆนะคะคุณพี่คะรถวิ่งใช้ในในกรุงเทพนะ เอากล้องถอยมีมาให้ด้วยเอาสิฝาท้ายเอาเปิดให้ดูว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนมาคุณพี่ แม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะสภาพกริบกิฟเลยนะคะริ้วรอยไม่มีเลยนะคะคุณพี่คะฝั่งทางด้านท้ายตรงนี้คุณพี่เห็นไหมคะหัวน็อตคมๆนะจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานยังอยู่เลยนะด้านท้ายนี่สวยๆเรียบๆแบบนี้แหละค่ะคุณพี่ฝั่งด้านนี้เหมือนกันเห็นไหมคะ เลิศนะคะไม่มีการเปลี่ยนฝาท้ายหัวน็อตทางด้านท้ายไม่มีสนิมด้วยโอ้โหคุ้มมากแล้วคือเน้นบรรทุกเน้นใช้งานเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยภาษีถูกนะและก็ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยคุณพี่ลองดูได้จากที่เคยดูรีวิวจากป้ายแดงมานะคะคุณพี่เหมือนกันเลยเราแค่มาคัดเลือกรถมือสองแบบสวยๆเอาไว้ใช้งานจริงนะคะคุณพี่คะฝั่งทางด้านขวาเหมือนกันนะคะคุณพี่คะดูสิเห็นไหม ตัวรถเงางามมากเบ้ามือจับมีมาให้แล้วก็ยังไม่ลอกเลยนะโอ้ยังสวยอยู่เลยนะคะพี่ประตูด้านหลังฝั่งขวาค่ะคุณพี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบบูซอฟหนังเดินตะเข็บด้ายขาวอย่างนี้ดีไซน์สวยเลยนะคะโฉบเฉี่ยวมากคุณพี่คะเหลี่ยมสันหัวน็อตนางฝั่งด้านในนี่ คมกริบชัดเจนนะคะไม่มีรอยแกะไขนะคะบานพับประตูอันเดิมเลย เบาะด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำตึงๆฟูๆเลยค่ะคุณพี่ที่พักแขนตรงกลางตรงนี้ก็มีมาให้ เปิ้มเห็นไหมพร้อมที่วางแก้วน้ำอีกสองจุดแอร์หลังมีมาให้ครบๆนะคะหลังคารอยเจิมไม่มีค่ะคุณพี่เนี่ยคือสภาพรถหน่วยงานนะพวกรถหน่วยงานพวกนี้นะคะจะไม่มีการเจิมบนหลังคานะคุณพี่นะกุญแจรีโมทได้เป็นแบบนี้ นะคุณพี่ กระจกทุกบานนะของ Isuzu จะเป็นโค้ดนี้พัดเดิมนะไม่มีการเปลี่ยนมานะคะคุณพี่ประตูฝั่งด้านหน้าทางคนขับนะกระจกเปิดออโต้ทางฝั่งคนขับหูกระจกปรับพับไฟฟ้าตัวนี้ปรับเป็นแบบสอง step ได้นะคะคุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูด้านนี้นะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเลยบานพับประตูอันเดิมตัวสีเรียบๆเลยเห็นไหมบันไดข้างก็มีให้ทั้งสองฝั่งนะเบาะด้านในนะคะเป็นเบาะหนัง bucket seat นะตึงๆฟูๆตรงกลางเป็นตัว Coolmax ระบายอากาศให้อีกนะคะคุณพี่นี่เหมือนเบาะ stream เกมเลยเบาะใหญ่มากๆนะคะคุณพี่แล้วก็ตรงนี้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์สามารถปรับระดับได้นะความสูงต่ำตั้งค่าได้เลย Start Stop มีมาให้ป้องกันการลื่นไถลตัวนี้ก็เป็นช่องทั่วแบบ เก็บบัตรเก็บเหรียญอะไรพวกนี้นะครับนะเข้ามาดูภายในนะคะคุณพี่ พวงมาลัยนะคะคุณพี่ตรงนี้ดีไซน์สปอร์ตสุดๆนะมี cruise control ให้ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดควบคุมนะพวก เครื่องเสียงอะไรต่างๆนะคะคุณพี่เดี๋ยวขอสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์ไมล์แท้ไมล์เดิมการันตีไม่มีการกรอไมล์เลยซื้อรถที่เพชรยนต์นะคุณพี่ไม่ผิดหวังนะจ๊ะมา ขอปิดประตูก่อนถ้าไม่ปิดประตูเขาไม่ขึ้นให้นะครับ อ่าโอเค ไมล์อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันโลพี่ ไมล์น้อยมากนะเทียบเท่าป้ายแดงถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะคุณพี่ดูดิรถสวยมากๆเลยนะคะพวงมาลัยก็ไม่มีลอกล่อนหน้าจอทัชสกรีนนะคะแอร์ยังฉ่ำถึงใจอยู่เลยเห็นไหมเชื่อมต่อ Android Auto ได้ Bluetooth ได้นะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ทำได้เลยนะแล้วก็ตรงนี้แอร์ยังฉ่ำอยู่เลยนะคุณพี่เกียร์ของเขาเนี่ยดีไซน์สปอร์ตนะกระทัดรัดดีจังเลยตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเกียร์ถุงเนาะทำความสะอาดง่ายนะคะคุณพี่ขาตัวนี้ที่วงที่วางแก้วก็สวยๆเลยนะคะแล้วก็จะมีตัว cool box นี่ตรงนี้นะคะเก็บความเย็นได้คู่มือ นี่คู่มือการใช้งานตัวรถนะกางเต็นท์ก็มีมาให้พร้อมเลยคอนโซลตรงนี้นะริ้วรอยไม่มีนะคะและให้ดูนะ เราขายตามป้ายสคบนะคุณพี่ขารถมือเดียวจริงๆนะสภาพสวยนะนี่ตรงนี้ ในถุงยังคุมอยู่เลยแสงไฟด้านในติดปกตินะครับพี่ ช่องใส่แว่นตามีมาให้นะคุ้มมาก หนึ่งจุดเก้า เนี่ยอัตราการกินน้ำมันคันนี้ถ้าวิ่งในเมืองน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรได้อยู่นะบรรทุกอีกนะมันอาจจะแบบว่าเออเพิ่มขึ้นนิดนึงต่างกันนิดหน่อยนะคะคุณพี่แต่คุ้มเพราะรถมันสวยจริงเห็นไหม ที่วางแก้วน้ำของอีซูก็เยอะนะจะเป็นแบบ built-in แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยคือ ด้านข้างเนี่ยสองแล้ว ฝั่งนี้อีกสองตรงกลางอีกสองเป็นหกแล้วพี่วางได้เยอะมากอยากกินน้ำกันกี่แก้วล่ะนะเยอะมากเลยจริงๆมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวพาไปดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างว่าสภาพเครื่องยนต์อ่ะใหม่กริบเหมือนรอบคันไหมนะคะไปดูกันเลยครับ เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะคุณพี่ค่ะอันนี้สภาพเครื่องเดิมๆเลยแน่นๆอย่างนี้นะ หนึ่งจุดเก้า แท้แน่นอนไม่มีการเปลี่ยนยกเครื่องมาเลขโค้ดเครื่องดูตรงนี้นะตรงตามเล่มนะจ๊ะพี่จ๋าจุด mark คิว ซี จากโรงงานตามข้อต่อท่อต่างๆนะคุณพี่ไม่มีรอยแกะไขเลยนี่สภาพเครื่องยนต์โคตรใหม่เลยนะคะก่อนออกรถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ยกแบตเตอรี่โลกใหม่ไปเลยนะใช้งานกันได้แบบยาวๆของเรารับประกันในการหลังการขายที่ลูกค้าออกไปรถมีปัญหาอะไรกลับมาหาหนูได้เหมือนเดิมนะจ๊ะคุณพี่เอาเรียมสันหัวน็อตทางฝั่งด้านซ้ายมือเห็นไหมคะฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีรอยแกะค่ะมีตัวสีไม่มีการทำมารับประกันคานด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวไฟแท้ไฟเดิมไทยโคยโตะนะคะคุณพี่คะนี่ทั้งหมดเลยตัวกริปต่างๆที่อยู่ทางด้านหน้านะคะไม่มีรอยถอดนะคะนี่ก็เหมือนกันคุณพี่สภาพสวยแผ่นเพจนะคะยังอยู่นะแผ่นป้ายเหล็กตรงนี้นะคะไม่มีชำรุดหลุดหลุดออกนะคุณพี่เห็นไหมตามข้อต่อท่อเครื่องยนต์สนิมไม่มีเลยสักนิดเลยนะคะคุณพี่ฝั่งด้านนี้เหมือนกันค่ะพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงทางขวาคุณพี่ขาเห็นไหมคมๆเลยฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีริ้วรอยของการทำสีนะสภาพเดิมๆเลยแล้วก็ตรงนี้ซีลยางนะใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะคุณพี่แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยนะคะคุณพี่สภาพใหม่มากๆเลยนะคะพี่ๆท่านไหนนะที่กำลังตามหา รถกระบะสี่ประตูยกสูงสภาพสวยๆนะคะคุณพี่นี่คันนี้เลย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์วิ่ง หนึ่งหมื่นแปดพัน โล หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ขอให้ไวเลยสภาพรถสวยจริงๆ เซลล์ที่นี่เยอะมากๆพี่ขารีบกันหน่อยนะ สนใจอยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า โทรก็ได้ แอดไลน์มาก็ได้นะคุณพี่ และไม่ได้มีแค่การทำช่องรถกระบะอย่างเดียว รถ Fortuner หนูก็มี หรือว่ารถเก๋งเล็กหนูก็มีนะคะคุณพี่มีให้เลือกมากกว่าพันกว่าคันเลยนะคะคุณพี่สำหรับคลิปวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้ากางเต็นท์จะมาอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบไหนอีกรอชมได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ